สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับวันพฤหัสที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนะครับ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับดูภาพรวมของ XAU ภาคค่ำนะ นะครับดูคำถามสุดท้ายนะมี มีไม้ buy นะครับมีไม้ buy ควร sell hedge ที่ไหนดีนะครับ ตอนนี้ราคา อยู่ที่ยี่หนึ่งแปดสองหกจุดหกนะครับติดอยู่ที่หนึ่งแปดสองแปดอันนี้ติดไม่สูงมากนะถ้าเขาเด้งให้คนปิดก่อนนะครับก็ปิดก่อนนะเพราะว่า เดี๋ยวถ้ามันเด้งน้อยๆไม่ผ่านประมาณหนึ่งแปดสามสามนะครับผมว่ามันจะลงมาใหม่ นะครับเอา play safe เลยนะถ้าเด้งให้ปิดก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยมารับล่างได้นะครับ เดี๋ยวในในภาพลองๆน่าจะดูออกว่ามันทำไมต้อง ต้องออกมาก่อนนะครับ ของคนอื่น ของคุณวุกกี้บอกว่าจะ buy ได้ไหมนะแนะนำว่า ยังไม่มีสัญญาณกลับตัวรอก่อนนะครับมีโอกาสลงต่อนะครับให้รอก่อน ถ้างั้นเดี๋ยวผมอธิบายกราฟเลยนะครับ ตัวกราฟเนี่ยอันนี้ time frame day นะถ้า time frame day เราจะเห็นว่าก่อนหน้านี้ low มันยังยกอยู่เลยนะ low มันยกแบบนี้อยู่นะครับ แล้วก็ตอนนี้เราเทรดตั้งแต่ชุดนี้ยก high ยก low นะครับเราวัด Fibo ไว้ชุดหนึ่ง high กับ low นะครับตอนนี้ลงมาแตะ test low เดิมอีกแล้วนะ หนึ่งแปดสองห้าโดยประมาณนะ นะครับได้เด้งกลับเมื่อกี้ฉลับมานิดหนึ่งนะหนึ่งแปดสองสี่ นะครับ detail ย่อยตรงนี้น่าจะตอบตอบเราได้ว่าเขาจะไปไหนต่อ นะครับก่อนหน้านี้เขาขึ้นมาจาก ชุดนี้นะครับ แล้วก็ ปรับเขาเรียกว่า correction ลงมาน่าจะเป็น แบบนี้นะ A B นะครับแล้วก็ C นะ เดี๋ยวผมเขียนแบบนี้นะ ภาพก่อนภาพหลังจากนั้นก็เป็น A เป็น B เป็น C นะภาพแบบนี้นะครับชุดนี้มีโอกาสจะเป็นส่วนหนึ่งของชุดที่ขึ้นมานะครับอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของขึ้นหนึ่งเล็ก นะครับและอันนี้เป็นชุด sideway down ที่ยังไม่จบ นะครับในภาพลองๆน่าจะดูออกนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูในภาพเล็กนะ ในภาพเล็กๆเราก็จะดูตั้งแต่ high ที่เขาลงมานะครับเปลี่ยนไปดู time frame สักหนึ่งชั่วโมง mark เส้นนอนไว้เส้นหนึ่งครับเปลี่ยนไปดู เอช หนึ่ง นะครับ อ่าก็จะเห็นประมาณนี้ฮะประมาณนี้นะ ลักษณะที่ผม mark ไว้เมื่อกี้นะครับก็คือ high นี้ ภาพของเมื่อวานนะครับมันคือการที่ เขาขึ้นไปนะแล้วก็ปรับย่อลงมานะครับชุดก่อนหน้าเนี่ยมันเป็นทำ high ไว้แถวนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ sideway down ลงมานะครับแล้วก็ตรงนี้ถ้าเราวัดสัดส่วน Fibo สำคัญนะ high กับ low ชุดที่เด้งไปเนี่ยเขาเด้งไปเกิน หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ มานิดหนึ่งนะครับมันมีโอกาสที่จะเป็น correction ที่เป็นแฟตนะครับตอนที่เขาเด้งมานะ แล้วตอน เมื่อคืนย่อลงมา พอตอนย่อลงมา ไปแตะอยู่ประมาณ หกสิบเอ็ดจุดแปด แล้วก็เด้งเมื่อตอนบ่ายนะครับ พอเด้งน้อยๆ พอเด้งน้อยๆนะ แบบนี้นะครับ พอเราวัด Fibo high กับ low เนี่ยมันไปแตะแนว สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แบบนี้คือเด้งน้อยมาก พอเด้งน้อยมากมันจะทิ้ง low ใหม่มานะครับ โดยส่วนใหญ่จะหลุด low นะครับ พอหลุด low มาเนี่ยเราวัดก็ลงได้นะครับ ตอนนี้ลงมา แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ผมคาดว่ามันจะลงต่ออีกนะนะครับ มีโอกาสจะลงมาถึง หนึ่งแปดสองหนึ่ง นะครับ หนึ่งแปดสองหนึ่ง ถ้ามันเป็นสัดส่วนขยาย เราขยายกราฟตรงนี้ดูนะครับ เวลาเรามองการเคลื่อนที่นะครับ ถ้าเราเทียบชุดก่อนหน้าและมันเด้งน้อยๆนะครับ ถ้าหนึ่งต่อหนึ่งมันจะลงมานี่นะนะครับ ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเนี่ยนะครับ ถ้าใคร sell มาต้นทุนดีๆนะ เหนือ สามสิบแปด นะครับ หรือว่า สามสิบห้าเนี่ยยังพอถือลงมาได้นะ สัญญาณเหมือนจะมีซื้อกลับไปบ้าง แต่ดูแล้วเนี่ย ก็ยังมองว่าเป็นการเด้งเพื่อจะลงมาใหม่นะนะครับ อาจจะเด้งลงมาใหม่ได้ ใน detail เล็กๆเราน่าจะเห็น detail ตรงนี้นะครับ ว่าเขาจะลงได้ต่อไหมนะครับ ในรูปที่ใหญ่กว่านะครับ เราจะใช้ low กับ high นี่นะ ใช้ low กับ high นี่นะครับ แล้วก็เราก็ mark เส้นอลองดูนะครับ ถ้าสัดส่วนต่อมาเขาหลุดใหม่ครั้งนะครับ หนึ่งแปดสองห้า ก็จะลงมาต่ำกว่านะครับ ก็จะลงมาต่ำกว่า หนึ่งแปดสองศูนย์ นะครับ โซนถัดมาจะอยู่ประมาณกรอบ หนึ่งแปดหนึ่งห้า หนึ่งแปดสองศูนย์ เนี่ยนะครับ ถ้าเราดู Fibo ในชุดชุดเล็กนะครับ ก็สูสีนะนะครับ ถ้าลงมาทีมีโอกาสเหมือนกันนะครับ มีโอกาสลงมาตรงนี้ ถ้าเราใช้ Fibo สำคัญ ภาพใหญ่ภาพเล็กวัดดูนะครับ ก็แนวที่ match กันก็ประมาณนี้นะ หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดเนี่ยมีโอกาสลงมาอยู่ แต่ทีนี้ในภาพเล็กๆเลยนะ ตรงเนี้ยเราดูใน time frame สัก สิบห้า นาทีเนี่ย เราจะเห็น detail ตรงนี้เลยครับนะครับ ใน detail ของภาพตรงนี้มันมีการเด้งไปบ้างเหมือนกันนะครับ แต่ถ้ามันเด้งไม่ผ่าน high เดิมนะครับ ภาพมันจะเป็นการเด้งเพื่อจะลงต่อนะครับ ถ้าเราเทรดระยะสั้นเราก็จะมองแค่กรอบนี้เองนะนะครับ วิธีการนะเราวัด high วัด low แบบนี้ไว้นะครับ ถ้าเขาเด้งไปไม่ผ่าน สามสิบสองจุดห้า เนี่ย ผมว่ามันจะลงมาใหม่ แต่ถ้าดูใน detail เล็กๆนะเขาลงมาก่อนใช่ไหมเขาเด้งเขาลงมาก่อนนะครับ เดี๋ยวลองวัดตรงนี้ดูนะ ชุดนี้นะครับ แล้วก็ที่ลงมาที่เด้งไป มันก็เป็นสัดส่วนยืดแล้วนะครับ แล้วก็เริ่มเด้ง พอเด้งนะ เรา mark high นี้ไว้นะครับ แล้วลองวัดจาก high ขึ้นมา แนวต้านระยะสั้นนะครับ มี สามสิบครับ สามสิบเอ็ด ถ้าตราบใดไม่ผ่าน สามสิบสาม เนี่ย ภาพมันจะเป็นการเด้งเพื่อจะลงมาใหม่นะถ้าลงมาใหม่นะครับ ก็จะต่ำกว่า สอง สอง สามทีสองสามสองสี่ทีนะนะครับ แนวที่พอจะลงถึงนี่ครับ สองศูนย์หนึ่งห้านะ ถ้าใคร เด้งถึงต้นทุนต้นทุนนะ นะครับ ควรปรับพอร์ตมาก่อนนะครับ หรือว่าถ้าลักษณะเขาจะกลับตัวจริงๆเนี่ยเขาจะย่อยเรารับอีกทีหนึ่งเดี๋ยวค่อยมารับข้างล่างก็ยังไหวนะครับ ค่อยมองขึ้นแบบนี้นะ ไอเดียของ XAU นะครับ มองว่า มีโอกาสจะย่อลงมานะครับ ถ้าจะรับก็ให้เห็นยก high ยก low นี้ก่อนนะครับ ไม่ทำ low ใหม่ต่ำกว่า สองสาม ค่อย buy แต่ถ้ามันหลุด low เนี่ยลงไปเนี่ยนะครับ ยี่สิบ สิบห้า นะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ